นิยายเสียงเรื่องเถ้าแก่ขั้นเทพ ตอนที่ 80 หอคอยแห่งการทดสอบชั้นที่สอง ฮะนครจิ๋วเหย่ามีผู้แข็งแกร่งเพียงนั้นอยู่ด้วย หลังจากที่ได้ทราบจากเจียงเหวินช้างใบหน้าของกูหยุนชีจึงได้เผยอาการที่ตื่นตะลึง หากจักรพรรดิเทียนชิงผู้ซึ่งเป็นขอบเขตทดสอบเต่าระดับสูงสุดยังได้เผยท่าทีเช่นนี้ต่ออีกฝ่าย ก็กล่าวได้ว่านั่นเป็นยอดฝีมืออันลึกลับที่มีขอบเขตพลังอย่างน้อยก็ราชันแล้ว จะว่าไปก็น่าเสียดาย ที่อีกฝ่ายได้ฉีกกระชากมิติเดินทางกลับ จึงไม่ทราบว่ากลับไปยังที่ใด เจียงเหวินชานถอนหายใจออกมาด้วยความเสียดาย เพราะอะไรกัน ไม่ใช่ว่าแม่นางเจียงเกิดดอกไม้ผลิบานในหัวใจหรอกกระมัง กูยุนฉีเผยรอยยิ้มอันสุขสน เจ้ากล่าวก่อนหน้าว่าอีกฝ่ายแข็งแกร่งและหาได้อายุเยอะกว่าพวกเราไหม นี่ เจ้าอย่าได้ มันคล้ายใจของนางได้ถูกเปิดออกเจียงเหวินช้างได้เผยใบหน้าอันแดงก่ำ ขณะนี้แซงทำเป็นโกรธเกรี้ยวพร้อมกับทุบตีกูยุนชีอย่างเบามือ แต่กระนั้นกูยุนชีก็ไม่คิดยอมนางสู้ตอบกลับ ทุบตีกันไปมาพักหนึ่ง ทั้งสองจึงค่อยออกจากโรงเตี๊ยมจันทราเมรัย ทั้งสองก็ยังไม่ลืมที่จะไปร้านของเถ้าแก่ สินค้าลึกลับเกมที่เพิ่มการฝึกฝนได้ ทั้งหมดนี้กำลังรอพวกนางอยู่ และในไม่ช้าทั้งสองจึงเดินมาถึงตรอกอันคุ้นเคย ซึ่งมันก็เหมือนดังเมื่อวานวันนี้ไม่พบเห็นเถ้าแก่นอนอาบแดดที่หน้าร้าน แต่พวกนางก็ไม่ได้คิดมากแต่อย่างใด ฝีเท้าเพียงมุ่งตรงเข้าไปภายในร้านต้นตำรับ อย่างไม่คาดคิดทั้งเถ้าแก่และเสมียนประจำร้านต่างก็สวมหมวกเล่นเกมกันทั้งคู่ แต่เพียงแค่เมื่อกูหยุนฉีเรียกหาเหยาชือหยานเจียงหวนช้างก็พลันขัดคำนางเอาไว้ รอเดี๋ยวรับชมเถ้าแก่กับพี่ชือหยานก่อนดีกว่า เพราะได้ยินปู้หลี่เก๋อเรียกหาเหยาชือหยานเช่นนี้เจียงหวนช้างจึงได้เรียกหาตามไปด้วย ดวงตากูหยุนชีต่างก็เผยประกายพร้อมพยักหน้ารับ กูหยุนชีและเจียงหวนช้างต่างมีข้อสงสัยต่อเถ้าแก่ผู้ลึกลับ และโฉมงามเฉกเช่นเหยาชือหยาน เรื่องราวเช่นนี้ไม่ใช่มีโอกาสง่ายๆที่จะได้พบเห็น เดี๋ยว ชั้นสองของหอคอยแห่งการทดสอบหรือ คู่ต่อสู้คืออสรพิษมงกุฎทองในเทือกเขาจิ๋วเหยา หลังได้พบเห็นภาพฉากตรงหน้าที่เหยาชือหยานทั้งสองจึงอุทานร้องออกมา อสรพิษมงกุฎสีทองเป็นสัตว์อสูรที่คล้ายงู เมื่อเติบโตเต็มที่ก็จะยาวกว่าหลายเมตร และมันก็จะมีกำลังที่แข็งแกร่งทัดเทียมกับขอบเขตคืนต้นกำเนิด และที่น่ากลัวไปกว่านั้นคืออสรพิษมงกุฎทองมันมักจะอยู่กันเป็นฝูง พวกมันอย่างน้อยปรากฏตัวครั้งหนึ่งก็นับ10ตัวขึ้นไปแล้ว ลักษณะเด่นของพวกมันก็คือมงกุฎทองที่บนหัว นั่นคือจุดอ่อนเดียวของพวกมัน เหยาชื่อหยานในจอภาพต่างก็ถูกปิดล้อมด้วยอสรพิษนับ10ตัว เดี๋ยว ข้าว่า ไม่น่าจะเอาชนะได้นะ ภายในหอคอยแห่งการทดสอบแม้กำลังของอสรพิษมงกุฎทองจะถูกสะกดข่มเอาไว้ แต่มันก็ไม่ใช่อะไรที่จะเปรียบเทียบกับสัตว์อสูรทั่วไปได้ และสัตว์ทั้งสองก็ไม่ทราบกำลังที่แท้จริงของเหยาชื่อหยาน ดังนั้นจึงคิดว่าไม่น่าจะผ่านชั้นนี้ไปได้แต่สิ่งที่ได้เห็นคือโลกล่าที่คล้ายพลิกกลับด้าน ดาบคืออาวุธที่เหยาชื่อหยานชอบใช้งาน ในมือของนางดาบคมกริบสีขาวราวหิมะได้เผยประกายอันเย็นเยือก ด้วยเผชิญหน้ากับอสรพิษมงกุฎทองนับ10ตัว เหยาชื่อหยานไม่เผยอาการแตกตื่นให้เห็นแต่อย่างใด เป็นที่คาดเดาได้ไม่ยากว่านางคิดอยากทดลองใช้วิธีการอันหลากหลาย กระนั้นอสรพิษมงกุฎสีทองก็ไม่ใช่จะมีสติปัญญาอันอ่อนด้อย พวกมันทราบวิธีการร่วมมือโจมตีกันเป็นฝูงโจมตีหลายครั้งรุกเข้าหาจากนั้นจึงป้องกัน ลงมืออย่างฉะฉานถอยกลับในอึดใจ และไม่ละโมบโจมตีจนตกเป็นเหยื่อ มันราวกับทราบวิธีการปิดล้อมการโจมตีเป็นอย่างดี เหยาชื่อหยานทราบดีว่าหากเป็นเช่นนี้ท้ายที่สุดแล้วนางนั้นจะพ่ายแพ้ ต่อให้กำลังแท้จริงของนางนั้นคือขอบเขตราชันแต่ผลลัพธ์นี้ก็ไม่อาจจะแปลเปลี่ยนได้ จากนั้นเหยาชื่อหยานจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดพร้อมเลือกที่จะเริ่มลงมือแล้ว